สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี เสียนนท์และ เอฟ ซี สาวน้อยทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้สโรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่า เกี่ยวกับผลงานการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา เมื่อคืนนี้ และวันนี้จะเดินทางไปทำการแสดงที่ไหนจังหวัดอะไร สำหรับเมื่อคืนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพร้อมกับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอพื้นที่อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ พ่อพ่อแม่แม่และ เอฟ ซี ก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจ อย่างหนาแน่นและเช่นเคยนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาอย่างอบอุ่น สำหรับเมื่อคืนนี้ <coughs> และวันนี้ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราก็จะเดินทางมาทำการแสดงอยู่ที่ <coughs> สวน วังแลนเกษตรแฟร์ อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี ก็ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ อยู่พื้นที่อำเภอใกล้เคียง ก็เรียนเชิญนะครับ วันนี้ <coughs> น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะทำการแสดงอยู่ ที่ สวน วังแลน เกษตรแฟร์ อำเภอ เฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีครับอย่าลืมนะครับตอนเย็นนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ อยู่ในอากาศฤดู หนาวอยู่ ก็ เรียนเชิญนะครับเย็นนี้ มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับคลิปนี้สโลบนก็ฝากไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม